ครับรู้สึกเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับผมคือผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่มีเป็นส่วนหนึ่งในส่วนร่วมของกิจกรรม สำนึกรู้คุณแผ่นดินเพราะว่าเราเองก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่ อยากจะทำตัวให้เป็นคนรู้คุณแผ่นดินมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ทำมาตลอดอยู่แล้วครับก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากที่ทำให้ เยาวชนหรือว่าผู้ประชาชนทั่วไปได้ได้ได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้หันหน้าเข้ามาร่วมกันทำความดีเพื่อสำนึกรู้คุณแผ่นดินครับผู้สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น นักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วไปที่ที่ที่มีความรู้สึกชอบที่จะทำ ทำเกี่ยวกับด้านด้านสื่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือจะเป็นโฆษณาหรือเป็นมิวสิกวิดีโอก็ดีนะครับอยากให้คุณได้ปลุกยักษ์ในตัวเองให้ตื่นขึ้นมาความว่ายักษ์นี่หมายความว่าคือพลังแล้วก็ปลุกออกความความคิดดีๆของคุณออกมาแล้วก็เอาพลังแล้วก็ความคิดดีๆเหล่านี้ออกมาทำเป็นสื่อเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเอามาเผยแพร่ให้กับคนหมู่มากดูทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วคนเราควรจะสำนึกรู้คุณแผ่นดินได้อย่างไรบ้างครับ
โครงการสตื่น การประกวดภาพยนตร์สั้นความยาว เก้าสิบ วินาที ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น ด้วยสำนึกรู้คุณแผ่นดิน